วันนี้จะไปทำถนนช่วยพระอาจารย์ค่ะ
ตุนเสบียงหนักเลย
คุณส
เดี๋ยวเราจะไปช่วยหลวงพ่อทำถนนกัน
ใช่เห็นพระอาจารย์ทำแบบกลางแดดกลางอะไรก็เลยอยากไปช่วย
อ๋อนี่ครับพระเขากำลังสร้างถนนขึ้นวัดข้างบนนี้จะมีวัดอยู่ตอนนี้พระท่านกำลังมาทำทางขึ้นวัด
บางครั้งครูบาทำคนเดียวด้วยนะ
โอ้
ไม่ใช่ว่าทำหลายคนนะทำคนเดียวทั้งวันทั้งวันน่ะมาตลอดเลยเดี๋ยวตุ๊ลุงเพิ่งมาช่วยได้2
<laughs>
ครั้งเองเนี่ย
โอ้โห โอ้นี่ครับก็ทำทางขึ้นไปโอ้ตรงนี้มันชันสุดใช่ไหม
ใช่ครับข้างบนอีกที่หนึ่ง
ชันกว่านี้ก็มีค่ะ
ชันกว่านี้ก็มีอีกเหรอ
ค่อยๆไปนะ
วันนี้เราเป็นสายแว้นขับมอไซค์ไป อันนี้คือทางไปวัดนะคะทุกคน
ทางไปไว้
ผ่านแม่น้ำ นี่ วันนี้เราจะไปเอาบุญค่ะ เป็นจิตอาสา
เนี่ยแล้วลองคิดดูนะหน้าฝนน่ะจะเละขนาดไหน
ใช่
ก็เลยต้องทำถนนในนี้ไว้แล้วก็อีกอย่างก็คือยิ่งตรงโน้นนะเป็นภูเขาเราเลยอยากไปช่วยพระอาจารย์นะครับยิ่งไปเห็นหลวงพ่อวัดอื่นเล่าให้ฟังอ่ะแกทำอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่
เราเลยอยากไปช่วย
ดูสิ ดูทางไปวัด เป็นวัดป่านะคะทุกคน พระอาจารย์บอกว่าแต่ก่อนเป็นวัดร้างนะลุงเนาะ ไปทำความดีกันจ้า
นี่ครับอันนี้เป็นถนนส่วนหนึ่งนะครับที่พระอาจารย์เพิ่งสร้างเสร็จไปนะครับเหลือด้านบนนี่ครับอากาศค่อนข้างร้อนเลยเดี๋ยวเราจะไปผสมปูนด้านบนกันนี่ครับวันนี้ชาวบ้านก็จะมาช่วยพระอาจารย์นะ
ได้ป่า
โอ้มีเพื่อนหลายคนเลยโอ้ดาวนี่มาทำความดี
เราจะได้บุญ
เนี่ย เอาอีกสักหน่อย เธอตักน้อยไงมันก็เลยต้องหลายอัน
หรือว่าของพี่น่าจะต้องทำเป็น10เลย
เออ
เอามันน้อยเกินเหรอใช่ค่ะ
ใช่มันน้อยไง ถ้าตักเต็มมันจะประมาณแค่5-6
อุ้ยมันก็หนักเหมือนกันนะ
<laughs> โอเคน่าจะพอแล้ว
นี่ค่ะอันนี้เราทำกลางแจ้งเลยนะกลางแดดเลยนะทุกคนนี่ดูสิ
แล้วให้ผู้หญิงตัก
ผู้หญิงตักผู้ชายถือกระสอบ นี่ค่ะเอาบุญร่วมกันค่ะทุกคนใครอยากมาบริจาคพวกทรายพวกหินนะคะในการทำถนนเพื่อขึ้นไปยังวัดนะคะติดต่อที่เมมโมสาวกะเหรี่ยงตากได้นะคะเพื่อเป็นแบบ ร่วมบุญด้วยกันนะคะอันนี้เราก็มาร่วมแรงร่วมใจกัน ตักทรายขนทรายเพื่อไปผสมปูนด้านบนนู่นค่ะทุกคนเห็นไหมนู่นด้านบนนู่นบนเขา ผสมเป็นไหมล่ะลุง
ไม่รู้
เขี่ยไป
อ๋อน้ำมันไปตรงนู้น
ต้องลากก้นกระมังเลยอย่าผสมแต่ข้างบนอย่างเดียวลากให้มันถึงก้นเลย
<laughs> ใช้มือ
ใช้มือเลยโอ้ไม่ทันใจ
คนข้างเดียวก่อน
เอาข้างไหนก่อนครับ
ข้างไหนก็ได้ เลือกเอา
พระอาจารย์เหมือนพูดเหมือนบอดี้สแลมเลย
เลือกเอาเองเลย การคนปูนผสมปูนก็เหมือนชีวิตเราแหละ เลือกเอาเอง
อาจารย์บอกให้เลือกเอาเองเลย
เลือกเอาเองเลย
ผู้เชี่ยวชาญ
<laughs>
ผู้เชี่ยวชาญ สุดท้ายไม่พ้นมือพระอาจารย์ พระอาจารย์บอกมองดูไม่ผ่าน <laughs> ลองดูลงมือเองเลย
อ๋อต้องลากขึ้นมา
ต้องลากขึ้นมา แล้วมันจะโล่งอย่างนี้เห็นไหม แล้วมันจะเบา
ผ่านหรือยังนี่
อ๋อมันต้องคนไปเรื่อย
โหคนตลอดเลยเหรอ สลับกันละ
คนลง
หลังจากที่โอทาแป้งเย็นเข้าไป พลังมาเลยอ่ะ ถึงยืนกลางแดดโอก็ไม่ร้อน <laughs> พอโอเย็นสดชื่น
เย็นๆไหมพี่
มาก
เวลาเหงื่อออกมันจะเย็นใช่ไหม
มันมีลมเย็นๆด้วยนะ
ในขณะที่ทุกคนเขาขวักไขว่กันผสมปูน <laughs> ไอ้ดำ สบายกว่าเพื่อนเลยไอ้ดำ
ที่จะรับประมาณที่ไหน
มาเนาะ
ดีพลังแป้ง
ดำผสมปูน
ไม่ปล่อยไฟค่ะหนูจะเอาพลังแป้งเย็นมาใช้
ลองดูดิ
ถ้าจะยังไม่ได้ทาแป้งเย็น
ดาวลองไหม มาช่วยพระอาจารย์นะวันนี้ทำจิตอาสา และดันลงไปลึกๆดาว จะได้มีพลังเรี่ยวแรงกำลังว่า
ตอนแรกว่าจะกินหมูกระทะ
กวาดลงไปลึกๆแล้วก็ กวาดจากข้างล่างลงมา
ทำบุญร่วมกัน เกิดมาจะได้เจอกันอีก
ได้แล้ว นี่ นอนลงนอนลงแล้วก็กวาดเข้าไป วันแรกที่มาเห็นพระอาจารย์ทำกับพระวันนี้ชาวบ้านมาช่วยกันเต็มเลยนะ จริงๆก็มาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะมาช่วยกันตามเวลาที่แบบมีเวลานะ
ปูนแห้ง
อ๋อ นี่ ลองดูไหมดาว
ก็ไม่ยากนะ
ไม่ยาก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  เขียนชื่อไว้ก็ได้ให้เขาเหยียบ
<laughs> อ๋อต้องโค้งหน่อยนึง
มันจะได้เป็นแก้เคราะห์
ดาวลองดู วาดให้เป็นเส้นโค้งแบบพระอาจารย์ไม่ต้องเส้นตรง
ศิลปะหน่อย
<laughs> มีไหมความศิลปะ
มี
นี่ไง
นาฏศิลป์เราก็รำมาแล้วนะ
<laughs> นี่นะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายคือทำเป็นเส้นนะครับเพื่อให้ ล้อสามารถยึดเกาะถนนได้โอ้ดาว
ลวดลายสวยไหม
นี่ล้อจะได้เกาะอยากเยอะไปไหม
เอาก็คือศิลปะไง
อ๋อประมาณนี้ได้อยู่นี่นะครับตอนนี้ทุกคนกำลังทำขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ <laughs> ก็คือลงลายเซ็นไว้
การ ของหวย การเขียนชื่อเพื่อแก้เคล็ด
อ๋อเหรอ
ชีวิตจะได้ไม่ติดขัด
<laughs>
鬼酒。
นี่ค่ะ ดาวเขียนชื่อไว้นะคะ พระอาจารย์บอกว่าเขียนชื่อไว้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ทุกคนนี่ พระอาจารย์บอกว่าต้องให้รถเหยียบด้วยนะ แค่เขียนด้านข้างเนี่ยรถไม่เหยียบนะ เคาะมันก็ไม่หมดนะ ดูค่ะทุกคนแดดร้อนมาก นี่ อันนี้เราทำมาได้ไกลแล้วนะ นี่ ช่วยกันทำนะคะ ถึงแดดแรงแค่ไหนแล้วก็ช่วยกันจะได้เสร็จไวๆ เดี๋ยวเราจะได้พักกินข้าวกัน อันนี้เราขึ้นมาหลบแดดด้านบนนะคะ อยู่อาศัยร่มไม้เล็กๆ หลบแดด แล้วเข้าไปทำต่อ นอนพี่ลุง อยู่ในซอกไม้ต้นไม้เลย
แดดแรงมาก
แดดแรงมาก
พักก่อนเมโม
พักก่อน ทำงานปากก็ต้องสวยนะคะทุกคน นี่ ด้วยลิปฟินเวอร์ สวยสู้แดดค่ะ ปากไม่แดงไม่มีแรงยกปูน <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงยกปูนค่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> ปากต้องสวยต้องแซ่บค่ะ เลยทาลิปฟินเวอร์ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทาได้ทุกสีผิวนะ มีทั้งหมด7สีเลยค่ะ โทนแดง โทนส้ม โทนชมพู มีทั้งหมด3โทนสีเลยนะคะ ทาได้ทุกสีผิว ทาได้ทุกวันเลยค่ะ ทาได้ทุกลุคเลย 1แท่ง159 บาท มีโปรด้วยนะ ใครไม่อยากเสียค่าส่ง สั่ง2แท่งส่งฟรีไปเลยจ้า ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะ ทาแล้วจะมีแรงยกปูนค่ะทุกคน <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงยกปูน <laughs> พิซซ่ามาแล้ว ทำงานเหนื่อยๆ <laughs> เดินขึ้นมาจากตรงนู้นเลย พิซซ่าเรา พอถือพิซซ่าจะเป็นลมแล้ว พิซซ่าร้อนๆ ไม่ใช่อุ่นร้อนนะ อากาศร้อน
ไปหน่อยนะคะ
ไปเลยค่ะ เมื่อแล้วครับ นี่เสบียงของเรา
ได้ ไม่เหนื่อยแล้ววิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
เราถวายพิซซ่าพระอาจารย์ มากินพิซซ่าแล้ว
<laughs>
ดูได้กินพิซซ่าแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
มีอีกนะ พอไหมคะ อุ้ยนี่ไงยังเหลืออยู่
พอแล้วค่ะ
เคยกินหน้านี้ไหม ไข่มดแดง ครั้งแรก ครั้งแรกใช่ไหม กินแบบร้อนๆ ร้อนจริงกินกลางแดดเลยค่ะทุกคน ร้อนมาก พิซซ่าร้อนๆค่ะ
เดี๋ยวเติมพลัง
กินพิซซ่าเติมพลัง
พิซซ่า
พิซซ่าไข่มดแดง
ถ้าผมมี
ตอนนี้ย้ายเนี่ย พิซซ่าไข่มดแดง กินกลางป่า ร้อนๆ พักร้อนกินพิซซ่า
ทุกคนนี่ครับ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วนะ นิดเดียวเลย นะครับ เราจะทำไปถึงสุดโน่นนะครับ
ตก
จะเสร็จแล้ว นี่ครับ
นิดเดียว
ช่วยกันหลายๆคนแป๊บเดียว นี่ครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย สาธุ
<laughs>
โชควาสนา
นี่
ชาติหน้าเจอกันใหม่
<laughs> อ๋อนี่ครับ เราทำมาประมาณ 20 เมตร
เขาได้เลขแล้วเมื่อกี้
ฮะ
เริ่มต้นวันที่3จบวันที่13
อ๋อ 33 <laughs>
3 1 3 3 1 3
อ๋อเริ่มทำถนนวันที่3
3 กุมภา 7วันที่13
เออ
เริ่มต้นวันที่3เสร็จวันที่13 3 1 3ค่ะ
<laughs>
ไม่ได้บ้าหวยเท่าไหร่เลย
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราร่วมแรงร่วมใจกันในที่สุดก็เสร็จแล้ว
เออ
ยาวไปถึงนู่นเลย สาธุบุญร่วมกันค่ะ ใครอยากทำบุญร่วมบริจาค ถวายหิน ถวายปูน ถวายทราย ติดต่อที่เมมโมสาวกะเหรี่ยงตากได้ค่ะทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะทุกคนจ๋า เป็นสะพานบุญบอกต่อบุญด้วยกันค่ะ
<laughs>
เสร็จแล้ว
นี่น้องๆมาช่วยกันเฮ้ย
ผลงานของเรา
<laughs>
อย่างน้อยเราก็มีชื่อแล้ว
อัน น้องๆมาจากบ้านอะไรนะครับ ห้วยปลิงอ๋อนี่ครับน้องๆจากห้วยปลิงก็มาช่วยกันโอ้มาหลายบ้านเลย
ใช่
เออมาทำเป็นจิตอาสานะ
ใช่
มาช่วยพระอาจารย์ทำถนน
ครั้งหนึ่งเราเคยทำถนน
ขึ้นวัด
ขึ้นวัด
จะได้รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมหน่อย <laughs>
ใช่ ถ้าเวลาเรามารอบหน้า เฮ้ย ถนนนี้เราเคยทำนะ เราจะรู้สึกภูมิใจมากเลย
เออ